สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อธิบดีกรมอนามัยเตือนคนติดกาแฟ ห้ามซดเกินวันละสี่แก้ว คาเฟอีนมากเกินกระทบสี่ระบบร่างกาย เตือนคนติดกาแฟ ห้ามซดเกินวันละสี่แก้ว คาเฟอีนมากเกินกระทบสี่ระบบร่างกาย ทั้งระบบประสาทส่วนเกิน ระบบทางเดินอาหาร ระบบไหลเวียนโลหิต และระบบทางเดินปัสสาวะ เสี่ยงสูญเสียแคลเซียม ทำกระดูกพรุน เมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมานี้นะครับ นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงพฤติกรรมการติดกาแฟของคนวัยทำงานว่า วัยทำงานส่วนใหญ่นิยมดื่มกาแฟ เพื่อให้ตื่นตัว สดชื่น ลดความง่วง กระปรี้กระเปร่าในช่วงเช้าหรือระหว่างวัน ทำให้เคยชินในการดื่มกาแฟ จึงอาจเผลอดื่มมากเกินไป นอกจากนี้นะครับ ยังมีโอกาสได้รับคาเฟอีนจากแหล่งอื่นด้วย เช่นน้ำชา น้ำอัดลม โกโก้ และเครื่องดื่มชูกำลัง ทั้งนี้นะครับ ปริมาณคาเฟอีนที่ควรได้รับในแต่ละวัน ไม่ควรเกินวันละ สามร้อย ถึง สี่ร้อย มิลลิกรัม เทียบกับกาแฟ สามถึงสี่ แก้ว และถ้าหากว่าร่างกายได้รับคาเฟอีนมากเกินไป หรือว่าบริโภคคาเฟอีนเกินขนาด จะส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆของร่างกายดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ระบบประสาทส่วนกลาง จะทำให้มือสั่น นอนไม่หลับ เกิดความวิตกกังวล ปวดศีรษะ บางครั้งอาจทำให้ชักได้นะครับ สอง ระบบทางเดินอาหาร จะเพิ่มการหลั่งของกรดและน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ทำให้น้ำย่อยและกรดในกระเพาะอาหารมีมากขึ้นนะครับ ผู้ที่เป็นโรคแผลในกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้ควรหลีกเลี่ยงกาแฟทุกชนิด เครื่องดื่ม หรืออาหารที่มีคาเฟอีน สาม ระบบไหลเวียนโลหิต คาเฟอีนกระตุ้นหัวใจ เพิ่มการไหลเวียนโลหิต อาจเพิ่มความดันโลหิตชั่วคราว โดยเฉพาะผู้ที่ปกติไม่บริโภคคาเฟอีน กลุ่มที่มีภาวะความดันโลหิตสูงอยู่เดิม ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจนะครับ และข้อที่สี่นะครับ ระบบทางเดินปัสสาวะ คาเฟอีนลดการดูดน้ำกลับ ต้องผ่านเข้าไปในไต ทำให้ไตขับน้ำออกมาเยอะขึ้น กระตุ้นให้เกิดการปัสสาวะบ่อยขึ้น แคลเซียมซึ่งเป็นสารก่อนิ่วชนิดหนึ่ง จะถูกขับออกมาพร้อมกับปัสสาวะในปริมาณที่ผิดปกติ อาจก่อให้เกิดนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ หรือว่าติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ การทำงานของไตจะเสื่อมลง และอาจเกิดภาวะไตวายได้นะครับ คำแนะนำ ควรเลือกดื่มกาแฟดำไม่ใส่นมและน้ำตาล สั่งแบบหวานน้อย หรือผลิตภัณฑ์ที่มีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ บนซองหรือบรรจุภัณฑ์ อาจเลือกเป็นสูตรแคลอรี่ต่ำหรือไม่มีน้ำตาล จะช่วยให้สมองตื่นตัว รู้สึกกระปรี้กระเปร่า หรือเมื่อดื่มกาแฟเย็นแล้ว ควรลดอาหารหวาน มัน และของทอดในอาหารมื้อหลักลง ผู้ที่ดื่มกาแฟเป็นประจำ อาจเสี่ยงภาวะกระดูกพรุน เนื่องจากสูญเสียแคลเซียมออกจากร่างกายทางปัสสาวะ จึงควรกินอาหารที่มีแคลเซียมจากแหล่งอื่นด้วยนะครับ เช่นนม ปลาเล็กปลาน้อย ผักใบเขียวเป็นต้น และกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ดื่มน้ำเปล่าสะอาด แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายเป็นประจำ จะช่วยเผาผลาญพลังงานส่วนเกิน อธิบดีกรมอนามัยกล่าว ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ